สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาวันนี้จะมานำเสนอการอ่านทำนองเสนาะบทอาขยานกาพย์เห่เรือ เสนอคุณครูสุภักดิ์ทองแสง พวกเรากลุ่มรจนาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
ครับ ผมนายมานิตธรรมนุเลข2
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชญาบุญพงษ์เลขที่ 9
สวัสดีค่ะ นางสาวชุติการระยะศรีเลขที่ 19
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาวีทองชุมเลขที่ 22 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาสารบุญเลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผู้การทองบ่อเลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชานาทัศน์ศรีเลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพันธ์ชมพูพื้นเลขที่ 33 ค่ะ เชิญรับชมรับฟังค่ะ
ฟังเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแถว เพลิดพริ้งพรายทอง ทัพเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแผ้วพันราย พายอ่อนหยับ จับนางงอน นาวาแล่นเป็นขนาด ล้วนลูกสัตว์ แสนยากร เรือริ้ว ผิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง เรือครุฑยุดนาคหิ้ว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกายพายทอง ร้องโห่เฮ โอเฮมา สรมุก มุกสี่ด้าน เพียงพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัครชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียง เคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงธงบิน บินลาดเลื่อน เตือนตาชม เรือชัย ไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มพายเยิน เดินคู่กัน
ขอบคุณค่ะ มึงมีอันนั้นตลกมากเลยอะ